สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว ชุดภายในนะครับ สำหรับใส่กับตัว TF2 นะครับอาจจะเป็นมาลินหรือว่าตัว ที่เป็นบอดี้ม้ากระโดดเนี่ยนะครับก็ ใส่ภายในตัวนี้ได้เลยก็จะได้ สมจริงนะครับ แล้วก็ สมบูรณ์แบบนะครับนี้ตัววัสดุของมันเนี่ย ก็จะ ทำมาจากพลาสติกนะครับ ก็มีชิ้นส่วนต่างๆนะครับก็ อันนี้ วันนี้ก็จะประกอบไปด้วยพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยคันเกียร์ แป้นเบรกแป้นคลัตช์นะครับก็คือรายละเอียดรายละเอียดเยอะมากนะครับตัวนี้ มีทั้งเกียร์ slow เกียร์ หลักนะครับ ครบเลย แล้วก็อันนี้ ก็จะเป็นตัว เบาะหลังแล้วก็คอนโซลหน้านะครับ นะครับเป็นเบาะเป็นเบาะแบบยาวนะครับรุ่นนี้ เป็นเบาะยาวไม่ใช่เบาะหลังนะครับเป็นเบาะยาว รถรุ่นเก่าจะเป็นแบบแบบเป็นเบาะยาวนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นส่วนที่จะเป็นตัว ข้างประตูนะครับตัวแผงข้างประตู ก็จะมี รายละเอียดเยอะอันนี้ก็จะเป็นตัว พื้นนะครับเป็นพื้นของ ห้องโดยสารนะครับพร้อมกับตัวเบาะ เบาะนั่งนะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะให้ตัวน็อตมาด้วยนะครับสำหรับยึด ติดนะครับเป็นน็อตเกลียวปล่อยนะครับ แล้วก็ ตัวสติ๊กเกอร์ ติดหน้าคอนโซลนะครับ มีเข็มไมล์นะครับ อันนี้ก็ ตัว วัสดุก็ทำมาจากพลาสติกนะครับเป็นสีดำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่อยากจะ ทำรถสไตล์วินเทจเนี่ยก็อาจจะต้อง แต่งนะครับแล้วก็หรือว่าทำสีก็แล้วแต่ใจชอบนะครับว่าอยากจะชอบหรือจะใส่ดำๆนี้เลยก็ได้หรือว่าอยากจะทำให้มันดูเก่าๆนะครับเพราะว่า อย่างตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นตัวพวงมาลัยรุ่น เหมือน เหมือนรุ่นโบราณนะครับ เป็นรถคลาสสิกนะครับ ก็ สำหรับการเล่นรถสเกลนะครับ ก็คือยิ่งแต่งนะครับ มันก็สวยนะครับ แล้วก็วิ่งได้ด้วย แล้วก็ดูสมบูรณ์แบบนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ตัว ตัว body พวกนี้เขาจะมีพวกคอนโซล แล้วก็ตัว เอพวงมาลัยมาให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าพวกเบาะอะไรต่างๆเนี่ย ที่มันเป็นเซตของมันเนี่ยก็ยังไม่มีนะไม่ไม่มีมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ซื้อแล้วก็เอามาใส่เองนะครับ ตัวนี้ตัวชุด ภายในนะครับ อันนี้ก็คือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รหัสของสินค้าก็คือ Z B ศูนย์หนึ่งเจ็ดสาม นะครับ Complete นะครับ สำหรับตัวสองประตูนะครับ อันนี้สำหรับสองประตู ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีก็จัดได้นะครับ ตอนนี้ ของขาดไปค่อนข้างค่อนข้างนานนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามชม ห้า ช่องทางเรานะครับ ของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง ห้า ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวหมดชื่อว่า RC Scale thailand นะครับสำหรับเข้าไปดูสินค้าในเว็บไซต์เราก็แปลเป็นภาษาไทยเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็วิดีโอนี้เราก็ลง YouTube แล้วก็ไปแปะไว้ในเว็บไซต์นะครับ ก็จะได้มีความเข้าใจในเกี่ยวกับตัวสินค้าได้ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ทยอยทยอยอัดวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าจะเช็คว่ามีของหรือไม่มีของนะครับ ก็ ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอช ดี Alien นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ